สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้เจอกันแบบหน้าฮาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่านางไม่มีคิ้วนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ ต่อให้แต่งหน้าสวยแค่ไหนนะคะ พอไม่มีคิ้วมันก็ดูไม่รอดนะคะ แต่มันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่แบบเขียนคิ้วไปแล้วดูไม่รอดกว่าเดิมก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเขียนแบบโก่งเวอร์วังเกินไปกลายเป็นสะพานพระรามแปดนะคะ หรือเขียนหนาเกินไปเหมือนเอาปิงมาแปะไว้นะคะ ดังนั้นการเขียนคิ้วที่ดีอะค่ะ มันควรจะแบบเข้ากับหน้าส่งเสริมหน้าเราเนี่ยให้ดูสวยขึ้นนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็มีเทคนิคการเขียนคิ้วมาฝากกันค่ะ ใต้คอนเซปต์การเขียนคิ้วที่เชื่อว่าโดนใจสาวๆแน่นอนก็คือเขียนคิ้วอย่างไรให้ดูหน้าเด็กนะคะ เพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยอยากดูเด็กดูสดใสดูอ่อนเยาว์คงไม่มีใครเนาะแต่งหน้าเพราะอยากให้ดูแก่ลงนะคะ ซึ่งเทคนิคที่นำมาฝากกันบอกเลยว่าไม่ยากทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเขียนคิ้วกันเลย ก่อนเริ่มการเขียนคิ้วนะคะ แนะนำเลยว่าควรจะกันคิ้วให้เข้ารูปก่อนนะคะ การกันคิ้วเนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่ใช่การโกนดังนั้นเนี่ยเรายังมีคิ้วเราอยู่นะคะ แค่จัดการสิ่งที่รกๆบนเปลือกตาตรงเนี้ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยออกไปนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ ซึ่งเทคนิคการกันไม่ว่าจะใช้แหนบถอนหรือว่าใช้มีดโกนไซเคยแชร์ไปแล้วนะคะ ย้อนดูได้ในคลิปเก่าเลยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วที่ไซใช้ในคลิปนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ IN two IT ค่ะ ชื่อรุ่นว่า Eyebrow Wand นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลย มีลักษณะเป็น สอง หัวแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งค่ะจะเป็นลักษณะของดินสอที่ใช้การหมุนๆได้เลย ไม่ต้องมานั่งเหลานะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นหัว Shadow ค่ะ คือลักษณะเนื้อแบบฝุ่นนะคะ ที่มาพร้อมกับที่ฟองน้ำแบบนี้ค่ะทำให้เราสามารถ blend สีคิ้วเราให้ดูฟุ้งเป็นธรรมชาติได้ค่ะเฉดสีมีให้เลือก สอง เฉดนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Dark Brown น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ ศูนย์สอง Soft Brown เป็นโทนน้ำตาลอ่อนๆค่ะ เทคนิคแรกของการเขียนคิ้วให้ดูเด็กนะคะ ก็คือการเลือกสีคิ้วนั่นเองค่ะ เราควรจะเลือกสีที่อ่อนกว่าสีผมเราเล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้หน้าเราเนี่ยดู soft ลงค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าใครเขียนคิ้วเข้มๆสีชัดๆนะคะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูคมแล้วก็ดูดุก็จะทำให้เราดู up วัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปนี้แซก็จะเลือกใช้เป็นสี ศูนย์สอง Soft Brown นะคะ ต่อมานะคะคือการหาพิกัดของคิ้วค่ะ จุดหางคิ้วนะคะ ดูง่ายๆค่ะ เราจะพาดผ่านปีกจมูกนะคะ หางตาแล้วก็ขึ้นไป จุดนี้คือความยาวของหางคิ้วที่จะทำให้ดูกำลังสวยนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็อ่ะลอง mark ไว้ก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดออก ประมาณนี้นะคะ หางคิ้ว ส่วนจุดโก่งของคิ้วนะคะ ปีกจมูกตาดำค่ะ นี่ปีกจมูกผ่านตาดำจุดนี้คือจุดโก่งนะคะ โก่งที่สุดเราจะอยู่ประมาณนี้อ่ะเราได้สองจุดแล้วนะคะระดับความโก่งนะคะ ลองลากเส้นบางๆดูนะคะ ว่าเราอยากได้โก่งประมาณไหน แนะนำว่าไม่ควรโก่งสูงมากและไม่ควรตรงมากไปนะคะ ให้ดูมีความโก่งขึ้นมาสักเล็กน้อย แล้วก็ curve ลงไปที่หางคิ้วแบบนี้ค่ะ ส่วนความยาวหางคิ้วนะคะ ไม่ควรต่ำกว่าหัวคิ้วนะคะ ไม่งั้นเรามองหน้าตรงแล้วเนี่ยคิ้วเราตกมันจะดึงให้หางตาตกแล้วดูแก่นะคะ ดังนั้นค่ะลอง mark จุดปลายหางคิ้วไว้นะคะ แล้วลองทาบดูค่ะ ว่าย้อนกลับมาแล้วเนี่ยโอเคมันดูไม่ต่ำกว่าหัวคิ้วนะคะ ก่อนเริ่มการเขียนคิ้วนะคะ ถ้าใครเป็นคนทาสกินแคร์เยอะแบบทรายจับดูจะรู้สึกว่าคิ้วเนี่ยมีความหนึบเล็กน้อยนะคะ แนะนำว่าเอาแป้งฝุ่นซับเบาๆก่อนค่ะ จะช่วยให้เขียนคิ้วได้ติดทนดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามีจุด mark ต่างๆแล้วนะคะ ทีนี้ก็เริ่มเขียนกันง่ายมากก็เขียนไปตามจุด mark เลยค่ะ โดยแนะนำให้เริ่มเขียนบริเวณที่ขนคิ้วขึ้นน้อยก่อน ก็คือบริเวณหางคิ้วนะคะ บริเวณที่ขนคิ้วเยอะเนี่ยอย่าเพิ่งไปฝนเขามากเดี๋ยวมันจะดูเข้มเกินไปค่ะ เวลาเขียนนะคะ แนะนำว่าเขียนปัดไปทางเดียวแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ดินสอไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วสีก็จะดูเสมอกว่านะคะ ค่อยๆเริ่มจากบริเวณฐานก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อให้เห็นว่าคิ้วเราเนี่ยจะอยู่สูงประมาณไหนนะคะ แล้วที่เหลือเราค่อยๆฝนเติมช่องว่างไป มันจะรู้สึกว่าง่ายขึ้น เมื่อเขียนไปจนเกือบเต็มแล้วนะคะจะใช้แปรงปัดคิ้วนะคะ ปัดแบบดันขึ้นเบาๆค่ะ เพื่อให้ขอบของคิ้วเราเนี่ยดูไม่คมเกินไปนะคะ มันจะทำให้มีความฟุ้งๆ และจะทำให้คิ้วเราเนี่ยดู soft แต่ลักษณะเนื้อดินสอ creamy แบบนี้ค่ะ เขาจะค่อนข้างเซ็ตตัวแห้งค่อนข้างไวนะคะ เวลาปัดแนะนำว่าต้องปัดเบาๆนะคะ ถ้าเราไปปัดแรงเนี่ยมันจะขูดเนื้อให้หลุดออกไปกับแปรงจากนั้นจะเปลี่ยนมาใช้ด้าน shadow นะคะ ใช้ตัวหัวฟองน้ำอะค่ะ จุ่มจากเนื้อด้านในนะคะ จะได้สีติดออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะทำการ blend นะคะทำให้สีคิ้วของเราเนี่ยดูไม่คมมาก โดยทรายจะปัดไปตามแนวคิ้วนะคะ เพราะว่าขนคิ้วทรายไม่เยอะมาก แต่ถ้าใครเป็นคนขนคิ้วเยอะมากแล้วสีจะไม่ค่อยติดเนี่ย แนะนำว่าให้ปัดแบบย้อนนะคะ อย่างเงี้ย มันจะทำให้สีเนี่ยเข้าไปติดที่ผิวได้ง่ายกว่า แต่ถ้าขนคิ้วน้อยแล้วเนี่ยเราสามารถปัดไปตามแนวคิ้วได้เลยค่ะ บริเวณหัวคิ้วนะคะ แนะนำว่าให้ลงสีให้มันดูฟุ้งๆนะคะ มันจะทำให้หัวคิ้วของเราเนี่ยดู soft กว่าที่เป็นแบบคิ้วปลายตัด ตรงขอบคิ้วข้างบนนะคะทรายก็จะใช้แบบฝุ่นเนี่ย blend ขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ขอบเนี่ยมันดูไม่คมมาก ซึ่งนอกจากจะใช้ในการ blend คิ้วแล้วนะคะ เราสามารถใช้แบบฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ในการไล่ดั้งลงมาได้ด้วยนะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยจากหัวคิ้วของเราเนี่ยลงมาที่ดั้งเราเบาๆ ส่วนเกินของพวกขอบคิ้วที่เรา mark จุดไว้นะคะ ก็แค่ใช้ cotton bud ในการปาดเบาๆก็ออกแล้วค่ะ แต่ถ้าใครมือไม่นิ่งนะคะ ตอนวาดมันดูโค้งไม่เนียบยังไง เราก็ใช้ cotton bud เนี่ยค่อยๆเก็บรายละเอียดไปค่ะ หลังจากเช็ด cotton bud ถ้ามีส่วนแป้งหลุดออกไปนะคะ เราก็แค่ใช้แปรงปลายแบนนะคะ แตะแป้งแล้วก็มา touch เติมเข้าไป ซึ่งนอกจากจะเป็นการเติมแป้งที่หลุดแล้วนะคะ ยังช่วยคัดกรอบคิ้วเราเนี่ยให้ดูคมชัดมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งด้านนะคะ ก็จะได้คิ้วที่มีความหนาระดับหนึ่งโก่งไม่สูงมากนะคะ ขอบคิ้วจะเน้นฟุ้งๆค่ะ จะช่วยให้เราเนี่ยดูหน้าเด็กลงค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เขียนด้วยวิธีเดียวกันค่ะ เขียนอีกด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะทำการเทียบกันนะคะ ว่าคิ้วสองข้างเนี่ยใกล้เคียงกันดีหรือยังนะคะ ไม่ต้องคิดมากไปนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราเกิดมาคิ้วไม่เท่ากันเขียนยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน คือคิ้วคนเราเนี่ยไม่มีทางเหมือนกันแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะเอาแค่แบบเขียนให้มันดูแบบใกล้ๆกันก็พอนะคะ วิธีการเช็คง่ายๆค่ะ คือปกติเวลาเราส่องกระจกเนี่ยเราจะดูใกล้แล้วก็เขียนคิ้วใกล้ๆเนาะมันจะดูยากว่าเหมือนกันไหมนะคะ แนะนำคือให้ยื่นกระจกไปไกลๆประมาณสักหนึ่งช่วงแขนเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เห็นภาพรวมขึ้นนะคะ แล้วเราจะสังเกตง่ายว่าแบบโอเคหางข้างนี้สั้นกว่าไหมหรือว่าสูงต่ำกว่าไหมแล้วก็ค่อยๆเขียนเติมเพิ่มเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับคิ้วลุคนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ ชอบกันไหมเอ่ย ส่วนตัวแซว่ามันเป็นแบบทรงคิ้ว basic ง่ายๆที่สามารถใช้ได้กับทุกคนแล้วก็เขียนได้กับทุกโอกาสนะคะ คือคิดไม่ออกว่าจะเขียนประมาณไหนเขียนคิ้วประมาณนี้ไว้ยังไงก็ดูรอดนะคะ แต่ถ้าถามว่าแบบดูเด็กลงแค่ไหน อันนี้ก็แล้วแต่คนมองเนาะแต่ส่วนตัวเรามั่นใจมากว่าดูเด็กไม่เท่าไหร่แต่มั่นใจว่าดูดีกว่าตอนไม่มีคิ้วมากๆเลยค่ะสำหรับ IN2IT Eyebrow Wand นะคะที่ใช้ในคลิปนี้มีจำหน่ายแล้วนะที่เคาน์เตอร์ IN2IT ทุกสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน Boots Watsons หรือว่าใน Eveandboy นะคะ หรือว่าในเว็บไซต์ของเขาก็มีค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อินทูอิทคอสเมติกส์ ดอท คอม นะคะ ราคาอยู่ที่แท่งละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทก็ได้ทั้งแบบดินสอแล้วก็แบบ shadow ไปในตัวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย